อะไรนะ จะทำมิยะให้เสร็จก่อน แต่คิดไปคิดมาคือเราเราขาด damage มากตอนนี้เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจไป ฟาร์มเศษ Guardian ละ ตู้ patch ใหม่นี่กดตัวอะไรดีครับ ตัวที่น่าสนใจเหรอ นาริไง นาริลิลิส เออ น่าสนใจ มันมีไม่ไม่กี่ตัว ส่วนตัว เอาออก้าเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็น เพราะว่าตัวมันเพิ่งมาได้ไม่นานมากเนาะ ประมาณเดือนกว่าๆเองละมั้ง รู้สึกว่าตัวออก้าเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหน แต่ไม่ค่อยเห็นคนใช้เลยอะ สวัสดีครับ ตัวละครตัวแรกเล่นเป็นตัวหลักได้ไหมครับ จริงๆตัวหลักทำได้เลยนะครับ คุณนพคุณ คุณจะทำขึ้นจนห้าดาวเลยก็ได้ แต่แต่ไม่ถึงไม่ต้องถึงกับปลุกพลังก็ได้นะ ทำให้แค่ห้าดาวก็พอ เพราะว่าตัวมันอะสุดท้ายเราก็ต้องเอาลงอีเวนต์ในแต่ละกิจกรรมอยู่ดี เป็นตัวเพิ่มแต้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทุกอีเวนต์เลย ออก้าปรับใหม่ด้วยแล้วใช่ไหม จะข้ามก็ได้เผื่อตู้หน้าอาจจะดีก็ได้ จริงๆผมว่าข้ามไปก่อนก็ดีนะ แต่ถ้าจะอยากจะเปิดจริงๆผมว่าเปิดนาริไว้สักตัวหนึ่งก็ดี นาริยังไงก็ควรมี
仲間たちの敵しちゃいます。
มันเอามาเป็นทีมทีมไร้ธาตุตีบอสได้ ตีบอสกิลยืนคู่กับอัศวินในอนาคตได้ มัน มัน boost damage ได้เยอะอยู่
成仏
อืม ตรงนี้น่าจะมีประตูลับปะ ไม่มีเหรอ ให้กูกดทำไมเนี่ย แต่รู้สึกว่าด้านบนตะกี้มันมีเสาฟ้าอยู่ แต่ผมไม่ได้สังเกตว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ เสาฟ้าทางเข้า กดอาวุธประจำตัวด้วยไหมควรกดครับ ตัวละครตัวควรมีอาวุธประจำตัว เพราะว่ามันจะทำให้ตัวมันเก่งมาก น้องจิ้งจอกเหมาะสำหรับสายอวยจริง แต่จริงๆคือ เอาเอาพูดตามตรงเลยคือ น้องมันน่ารักมาก คอสตูมหลายๆตัวก็น่ารักมาก แต่เอาจริงๆมันมันไม่ได้มีแค่น่ารักไง คือมันมัน ดี พี เอส ดุมากเลยนะ ปัจจุบันก็น่าจะเอายังเอาลง arena ได้อยู่นะ แต่คอลลาเซียมอะผมไม่แน่ใจว่ามันจะยืนไหวไหม นั่นแคร็กไม่ใช่เหรอ ก็ยังโดนอยู่ดี ปลุกพลังไปแล้วสี่ดาวทำต่อคุ้มไหมทำให้ห้าดาวเลยครับ อัศวินหลักทำให้ห้าดาวเลย แต่ไม่ต้องกับถึงกับว่าไปฟาร์มหาเศษอัศวินจนถึงห้าดาวนะ ถ้าจะฟาร์มแบบหาเศษอัศวินเนี่ยก็แบบเหมือนกับว่าถ้าเรามีตัว ไร้ธาตุอะไรอย่างเงี้ย มีตัวไร้ธาตุสามดาวอยู่เราค่อยไปฟาร์มตัวไร้ธาตุตัวนั้นแหละ สามดาวมา มันยังไงมันก็จะได้เศษอัศวินมาอยู่แล้ว เอาไว้ทำ ตู้ที่แล้วผมดันไปกดสามตัวแรก ลีน่าเกาลี่น็อกเซีย
お姉さん、
แต่เอาจริงๆพูดตามตรงคือผมโชคดีมากเลยนะ
私に
การที่ผมกดมาแล้วแม่งแบบ ตอนผมกดลีน่าผมกดไปประมาณสามโลมั้ง แล้วก็มีโลโลที่สามนั่นแหละที่ผมกดในไลฟ์เมื่อวานอ่ะ แล้วมันก็ได้มา นอกไลฟ์ผมกดไปสองทีมันไม่ได้ ผมกดเล่นๆไปอย่างนั้นแหละ แม่งเอ้ย พอไปกดเซรอสอีกทีก็ยังได้อีก อื้อหือ ถือว่าใส่คอลเลกชันไป ถึงจะไม่มีอาวุธก็ตาม อ่ะ พ่อค้าคนนี้ อยากได้อันเนี้ย สองพันสามร้อย trophy สีม่วง สองพันห้า สองพันร้อย ระเบิดไหม ขายแพงจังเลย เฮ้ย เฮ้ย พ่อค้าโกรธ ไม่ อะไรวะเนี่ย
仲間たちの仇。
ไอ้เหี้ย พ่อค้าแม่งโกรธ แม่งตีที เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยเหรอ ผม อ่ะ มัน มันแทงได้ก็จริงแล้วผมไม่มีอาวุธประจำตัวดิ นั่นแหละปัญหาหลักเลย
私に仲間たちの仇。
เดี๋ยวไปขัดการไล่เวทของพวกเนี้ย
お姉さん、
การันตีกาชาสามสิบครั้งมีครั้งเดียวเหรอครับ
私に力を。
ใช่ครับ มันมีครั้งเดียวที่มันจะการันตีตัวออกมาก็คือหนึ่งในสามสิบครั้งแรกอ่ะ มันจะได้แบบตัวละครสามดาวแน่นอน อืม โดนแกงเฉยเลย ก็แค่อยากจะปาเล่นๆเปล่าวะ แม่งพ่อค้าแม่งก็ดุเกิน จริงเหรอ ต้องล่อไปห้องระเบิดแล้วปลามันจะตายใช่ไหม เอ้า น้องมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ลุงแคร็กกลับมาแล้ว อ่ะ อันบาวกำลังให้ถ่ายการถ่ายทอดสดอยู่ เดี๋ยวจะต้องกลับไปอีกทีนึงยังไงเราก็ต้องเก็บปะคิ้วเหลืองอันนั้นอ่ะ อันนี้ปาระเบิดใส่รอมันวิ่งมาแล้วหยิบระเบิดมาวาง อ๋อ แต่เราก็ต้องวิ่งห่างมันหน่อยใช่ไหมเพราะรู้สึกว่ามันวิ่งไวมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนสองอัน เดี๋ยวกลับไปดูอีกทีหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะมีทางอะไรเข้าไปได้แล้วเนาะ
お姉さん、私に力を。
ปาใส่มันไม่ได้ด้วยวะ เลือกของได้เลย เอ้ยนี่นี่นี่ทางขวาไปได้อีกนี่ อ่าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ถ้าเราเหยียบตรงนี้ก็จะ reset ได้ เราต้องทำแบบนี้ปะ โอ้ย ไอเวน ผมว่ามันลากไปห้องระเบิดน่าจะง่ายกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยพ่อค้าแม่งดูจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนึง reset ก่อน เดี๋ยวต้องปาแบบปาปิดทางเลย วิ่งไปให้ไว นี่แน่ เออ ตัวละครมันวนกลับมาให้กดเรื่อยๆใช่ไหมครับ ใช่ครับ ปกติตัวละครมันจะวนกลับมาให้เปิดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว เก็บ อันนี้เก็บได้ไหมอุ้ยเก็บได้ว่ะอุ้ยเก็บได้หมดเลยว่ะ โอ้โห เหมาเหมา สารยำจริงๆเลยเราเนี่ย ดูคลิปเปิดตัวเวอร์สิบเอ็ดญี่ปุ่นยังครับ อย่างสวยเลยทำเป็นไม่ได้เลยยังเลย ผมยังไม่ได้ไปดูเลย เดี๋ยวต้องแวะไปดูซะหน่อยแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอ๊ะ <laughs> เราขาดตรงไหนอีกแล้วว่าสองอัน เราลืมเก็บตรงไหนอีกแล้วเนี่ยสองอันเนี่ย อ๋อ อ๋อลืมเก็บตรงนี้ <laughs> โอเค ไป จบด่านกัน